สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go วันนี้ผมก็จะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ามันเป็นหนังในตำนานเหมือนกัน มันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เครื่องบินที่เขานั่งมาเนี่ย มันได้เกิดตกลงไปในมหาสมุทร แล้วเขาก็ดันรอดมาได้นะครับ พอฟื้นขึ้นมาเขาก็มาติดอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะนั้น เป็นเวลาถึงสี่ปี เขาพยายามที่จะหนีออกจากเกาะให้ได้ แล้วเราลองมาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Cast Away คนหลุดโลก หนังก็ได้เปิดตัวมาที่พระเอกของเรานะครับ เขามีชื่อว่าชัคโนแลน โนแลนเนี่ยเขาเป็นพนักงานบริษัทขนส่งพัสดุที่มีชื่อว่า FedEx นะครับ เขาทำหน้าที่เป็นวิศวกรระบบ คอยควบคุมจัดการระบบการจัดส่งพัสดุ และเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอย่างมากนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างที่กำลังจะไปอบรมพนักงาน ในสาขาที่ประเทศรัสเซียเนี่ย เขาเนี่ยก็ได้แอบส่งพัสดุจากอเมริกาก่อนที่จะเดินทางมาถึงรัสเซีย แล้วพอไปถึงที่นั่นโนแลนนะครับ เขาก็ได้เปิดกล่องพัสดุออกมา และข้างในกล่องนั้นมันก็คือนาฬิกาจับเวลานั่นเอง แล้วมันก็โชว์ว่าใช้เวลาไปถึง แปดสิบ ชั่วโมง ในการส่งของจากอเมริกามาถึงรัสเซีย ซึ่งมันมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ มันควรจะไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โนแลนก็ได้บอกพวกพนักงานไปว่ามันเป็นเวลาที่แย่มาก แล้วก็จัดการอบรมพนักงานให้ทำงานให้เร็วขึ้น และเมื่อมีปัญหาอะไรในที่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นโนแลนนี่แหละ ที่จะคอยควบคุมแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ และนั่นมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยจะมีเวลาไปเจอหน้าแฟนสาวของเขานะครับ โนแลนเนี่ยเขาก็มีแฟนสาวอยู่คนหนึ่ง เธอก็มีชื่อว่าเคลลี่ แล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ เมื่อโนแลนทำงานเสร็จแล้ว เขาก็รีบกลับบ้านเพื่อไปเจอกับเคลลี่ แล้วทั้งสองคนก็ได้ไปงานเลี้ยงคริสต์มาสที่บ้านของโนแลนด้วยกัน และระหว่างที่นั่งกินข้าวกันอยู่นั้น พวกญาติๆของโนแลนก็ได้ถามว่าเมื่อไหร่พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยจะแต่งงานกันสักทีนะ แต่ว่าโนแลนเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรไปนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเพจเจอร์ของโนแลนก็ได้ดังขึ้นนะครับ นั่นมันก็หมายถึงว่าเขาจะต้องกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้ว เคลลี่ก็เลยอาสาจะไปส่งเขาที่สนามบิน และขณะที่อยู่ในรถนั้นทั้งสองคนก็ได้แลกของขวัญวันคริสต์มาสกัน เคลลี่นะครับ เธอก็ได้ให้จี้นาฬิกาที่เธอได้มาจากปู่ของเธอ ด้านในนั้นมีรูปของเธออยู่ ส่วนโนแลนเนี่ยเขาก็ได้ให้สมุด ให้ผ้าเช็ดมือ แล้วก็เพจเจอร์เป็นของขวัญกับเคลลี่ ซึ่งของขวัญที่โนแลนให้เคลลี่นั้นเนี่ยมันดูพื้นๆมากเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโนแลนน่ะเขายังมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เขาจะให้กับเคลลี่ แล้วเขาก็บอกกับเธอว่าอย่าเพิ่งเปิดของขวัญตอนนี้นะ ให้ไปเปิดตอนวันปีใหม่เท่านั้น เคลลี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะครับ เหมือนว่าเธอจะร้องไห้เลย แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ล่ำลากัน แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บนเครื่องบินนะครับขณะที่โนแลนกำลังหลับอยู่เนี่ยเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นนะครับเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันสะเทือนมากพวกพนักงานก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วจากนั้นโนแลนก็ได้เดินไปยังห้องนักบินนะครับแล้วเขาก็เห็นว่าพวกนักบินเนี่ยพยายามจะติดต่อกับหอบังคับการหรือว่าหอควบคุมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อได้ แล้วนักบินเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินนะครับเพราะว่าข้างหน้านั้นเนี่ยมันมีพายุอยู่ จากนั้นโนแลนนะครับเขาก็ได้ไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะล้างหน้าล้างตาแต่ว่าเครื่องบินเนี่ยมันก็ดันมีลมเข้ามาอย่างแรงนะครับเครื่องบินเกิดรั่วขึ้นนักบินก็ได้พยายามเข้ามาช่วยเขาไว้นะครับให้เขากอดถุงยังชีพเอาไว้ โนแลนน่ะเขาได้ไปเห็นนาฬิกาที่เคลลี่ได้ให้เขามันตกอยู่เขาจึงพยายามที่จะเก็บมันแล้วในตอนนี้นะครับมันก็ดูเหมือนว่าเครื่องบินน่ะจะไม่ไหวแล้วพวกกล่องพัสดุต่างๆเนี่ยมันก็ได้หล่นมาทับนักบินคนที่จะเข้ามาช่วยโนแลนในตอนแรกนะครับแล้วจากนั้นไม่นานนะครับเครื่องบินก็ได้ตกลงกลางมหาสมุทรและพอเครื่องตกถึงพื้นน้ำโนแลนก็ได้พยายามเอาตัวรอดออกมานะครับโชคดีที่เขาถือถุงยางชีพเอาไว้แล้วถุงยางชีพอันนั้นน่ะมันก็เป็นเรือยางมันก็เลยทำให้โนแลนน่ะขึ้นเหนือน้ำได้เร็วมาก แล้วหนังก็ได้ตัดมาตอนที่โนแลนกำลังนอนสลบบนเรือยางนะครับเขาอยู่ท่ามกลางพายุพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยเขาก็ได้มาเกยตื้นที่ชายหาดของเกาะแห่งหนึ่งนะครับ โนแลนนั้นตื่นมาด้วยความตกใจมากแล้วเขาก็ได้สำรวจดูนะครับก็พบว่าพวกอุปกรณ์สื่อสารของเขานั้นน่ะมันพังไปหมดแล้วแต่ยังดีที่จี้นาฬิกาของเคลลี่เนี่ยยังอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปเดินสำรวจเกาะนะครับตะโกนเรียกให้คนมาช่วยแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเขาเลยเขาเห็นแต่กล่องพัสดุนะครับที่ลอยมาเกยตื้นเต็มไปหมดเขาก็ได้ตามเก็บกล่องพัสดุพวกนั้นจากนั้นเขาก็ได้เก็บเอาไม้มาเรียงกันบนชายหาดให้เป็นคำว่า Help เผื่อว่าเครื่องบินจะผ่านมาเห็น แล้วก็ดูเหมือนว่าบนเกาะนี้เนี่ยมันจะมีเสียงอะไรไม่รู้นะครับที่มันหล่นลงมามันหล่นลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตอนแรกเนี่ยโนแลนก็นึกว่ามันเป็นตัวอะไรแต่พอเขาไปดูจริงๆแล้วมันก็คือมะพร้าวที่หล่นลงมานั่นเอง และภารกิจแรกของโนแลนนะครับคือเขาพยายามจะแกะมะพร้าวเขาทั้งทุบทั้งโยนแต่กว่าจะได้วิธีแกะมะพร้าวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเขาลองทำหลายอย่างมากเลยนะครับแล้วเขาก็บังเอิญไปทุบมะพร้าวกับหินแล้วตอนนั้นเองเศษหินมันก็ได้แตกออกเขาก็เลยใช้เจ้าเศษหินเล็กๆเนี่ยเอามาแงะมะพร้าวกิน จากนั้นเนี่ยโนแลนก็ได้ไปเดินสำรวจเกาะนะครับเขาเดินไปจนทั่วเกาะจนไปเหยียบหินจนเลือดไหล เมื่อเห็นว่าข้างล่างนั้นไม่มีอะไรแล้วเขาก็เลยเดินขึ้นไปบนภูเขานะครับพอเขามองลงมาเนี่ยเขาก็มองเห็นเหมือนคนจมน้ำอยู่เขาเลยรีบวิ่งไปดูแล้วมันก็ปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือนักบินที่มากับเขานั่นเองแต่ว่านักบินคนนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วสภาพตอนนี้ก็คือเขาได้ขึ้นอืดแล้วจากนั้นโนแลนก็ได้ฝังศพนักบินคนนั้นนะครับแต่ว่าเขาก็ได้แอบเอารองเท้ากับไฟฉายมาจากตัวนักบินคนนั้นเหมือนกัน โนแลนก็คิดว่าถ้าเขาจะมีชีวิตอยู่บนเกาะนี้ได้เนี่ยเขาต้องจับปลาให้ได้แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถจับปลาได้เลย และระหว่างที่อยู่บนเกาะนั้นนะครับเขาก็ได้เห็นเรือแล่นผ่านไปโนแลนก็ได้พยายามพายเรือยางออกไปหาแต่ว่าเจ้าคลื่นทะเลเนี่ยมันก็ได้ซัดเขาให้กลับมายังชายฝั่งเหมือนเดิมคลื่นมันแรงมากเลยนะครับบางครั้งมันก็ซัดจนเรือยางของเขาเนี่ยได้พลิกคว่ำไปเลยและการที่ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะเนี่ยนะครับเมื่อมีพายุเข้ามาเนี่ยโนแลนก็จะไปแอบหลบอยู่ในถ้ำ และเมื่อเวลาผ่านไปหลายวันนะครับยังไม่มีวี่แววว่าจะมีคนมาช่วยเขาเลยโนแลนก็เลยได้แกะกล่องพัสดุต่างๆที่เขาได้เก็บมาแล้วก็ดูว่าข้างในนั้นน่ะมันมีอะไรที่พอจะใช้ได้บ้างพอเขาแกะออกมานะครับ เขาก็เจอกับเทปวิดีโอเจอกับเอกสารเสื้อผ้าผู้หญิงเจอลูกบอลแล้วก็เจอรองเท้าสเก็ตนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้ารองเท้าสเก็ตนี่แหละที่มันจะพอมีประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเขาสามารถเอามาทำเป็นมีดได้เอาไว้ใช้ตัดนู่นตัดนี่แต่ว่ามันมีอยู่กล่องนึงนะครับ ที่เขายังไม่ยอมแกะ และเมื่อท้องเริ่มหิวนะครับโนแลนเนี่ยก็ได้เริ่มหาอาหารอีกครั้งหนึ่งเขาได้พยายามไปจับปูนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอจะกินเนื้อปูเนี่ยเนื้อของมันก็เหลวมากเขาไม่สามารถจะกินมันได้เขาก็เลยคิดที่พยายามจะจุดไฟแต่ว่าจะจุดยังไงไฟมันก็ไม่ยอมติดนะครับเขาก็เลยเอาไม้มาลองปั่นดูแบบที่เคยดูในหนังนะครับแต่ว่าไฟมันก็ยังไม่ติดแถมมือของเขาเนี่ยก็ดันโดนไม้ทิ่มซะด้วยแล้วมันก็ทำให้เลือดของเขาไหลมากนะครับเขาก็เลยเกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาก็เลยปาข้าวของทิ้งไปแล้วก็ได้ตะโกนโหวกเวกโวยวายไปทั่วเขาเดินไปที่ชายหาดนะครับแล้วก็ได้ไปล้างมือเพื่อจะได้สงบสติอารมณ์ลงสักหน่อย และเมื่อเขาเดินกลับมาเนี่ยเขาก็เห็นว่าเจ้าลูกบอลที่เขาปาไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันเปื้อนเลือดแล้วมันก็มีใบหน้าคล้ายๆกับคนเขาก็เลยไปเขียนใบหน้าให้กับลูกบอลนะครับเขียนคิ้วเขียนตาให้แล้วก็เอามาวางใกล้ๆเขาแล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่าวิลสันนะครับ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยโนแลนก็ได้รู้ว่าอากาศนี่แหละที่จะทำให้ไฟติดเขาจึงพยายามใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ทำสำเร็จนะครับเขาดีใจมากตอนนี้เขาได้กินเนื้อปูสุกๆแล้วแล้วแถม เขาก็ยังมีเพื่อนใหม่อีกด้วย ซึ่งตั้งแต่เขาติดเกาะมานะครับโมเมนต์ณขณะนี้เนี่ยเขาดูมีความสุขมากที่สุด แล้วต่อมานะครับโนแลนก็ได้มานั่งคำนวณว่าเขาอยู่ตรงโซนไหนของโลกกันแน่และเขาก็พบว่าระหว่างจุดที่เครื่องบินของเขาตกเนี่ยโอกาสที่จะมีคนมาเจอตัวเขาแทบจะไม่มีเลยครับ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับโนแลนเขาตื่นขึ้นมาเขาก็รู้สึกปวดฟันมากเลยและสิ่งที่พอจะเป็นประโยชน์กับเขาก็คือเจ้ารองเท้าสเก็ตนั่นเองเขาก็เลยเอารองเท้าสเก็ตกับหินเนี่ยมาทุบฟันของตัวเองจนหลุดแต่ว่าเขาก็ได้สลบไปเหมือนกัน แล้วจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปถึงสี่ปีนะครับตอนนี้โนแลนนะครับเขาก็ได้กลายเป็นคนป่าไปแล้วส่วนวิลสันเนี่ยก็ดูโทรมไปมากเลยแต่ว่าทักษะการทำอาหารของเขานั้นเขาเก่งมาก การจับปลานี่ก็เป็นเรื่องหมูๆไปเลย แล้ววันนี้นั่นเองนะครับมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันมีประตูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยลอยเข้ามาที่ชายฝั่งมันเป็นประตูห้องน้ำนะครับ โนแลนนะครับเขาก็ได้นั่งจ้องประตูนั้นอยู่นานเหมือนว่าเขาจะคิดอะไรบางอย่างจากนั้นเขาก็ได้ไปรวบรวมไม้เชือกจากบนเกาะนะครับเพื่อที่จะทำเรือนั่นเองแล้วก็ดูเหมือนว่าเชือกเนี่ยมันจะไม่พอเขาก็เลยได้ปีนขึ้นไปที่บนภูเขานะครับไปเอาเชือกมาแล้วเชือกเนี่ยมันก็ได้ผูกกับเจ้าหุ่นไม้อยู่นะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟังในท้ายคลิปนะครับว่าเชือกกับหุ่นไม้นั้นมันมีความหมายว่ายังไง และหลังจากที่ได้เชือกมาแล้วนะครับเขาก็ได้สร้างแพจนสำเร็จแต่ว่าโนแลนเองนั้นเขาก็ยังรู้สึกกังวลนะครับเขาก็เลยได้บ่นกับวิลสันว่าเราต้องวางแผนให้ดีถ้าเราพลาดครั้งนี้เราตายกันแน่แต่ว่าเมื่อนั่งคุยกับวิลสันไปได้สักพักนะครับเขาก็ดันสติแตกโนแลนก็ได้โยนวิลสันออกไปนอกถ้ำแต่ว่าเขาก็รู้สึกตกใจมากด้วยอารมณ์ชั่ววูบเขารู้สึกผิดนะครับเขาเลยไปตามหาวิลสันแล้วเขาก็เจอมันแล้วตอนนี้เองเขาก็เริ่มรู้สึกว่าวิลสันเนี่ยสำคัญกับเขามาก แล้ววันนั้นก็มาถึงนะครับวันที่เขาจะได้ออกเรือโนแลนก็ได้ไปสลักที่บนหินไว้ว่าเขากำลังจะหนีออกจากเกาะบ้าๆนี้แล้วถ้าเขาได้ตายไปก็ฝากบอกเคลลี่แฟนของเขาด้วยว่าเขารักเธอมากนะแล้วจากนั้นโนแลนก็ได้ออกทะเลไปกับวิลสันนะครับเขาได้ผ่านขึ้นชายฝั่งได้สำเร็จแล้วพอออกจากชายฝั่งมาเรื่อยๆแล้วมันก็ได้มีฝนตกลงมานะครับโนแลนก็ได้นำกะลามะพร้าวที่เตรียมมาด้วยเนี่ยเอามารินน้ำเก็บเอาไว้แล้วเขาก็ได้ประทังชีวิตด้วยการจับปลาตัวเล็กๆกินนะครับ และทุกอย่างก็เหมือนว่ากำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าดันเกิดพายุนี่สิครับมันก็เลยทำให้เรือของเขานั้นได้พังเสียหายยับเยินเลยนะครับแล้วเขาก็ได้สลบไปพอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่าวิลสันน่ะได้หายไปแล้วโนแลนก็รู้สึกตกใจมากเลยครับเขามองซ้ายมองขวาไปก็ดูเหมือนว่าวิลสันนั้นน่ะจะอยู่ไกลเกินไปจากเรือของเขาซะแล้วโนแลนก็ได้พยายามว่ายน้ำออกไปนะครับแต่ว่าเชือกมันก็ตึงสุดแล้วจากแพของเขาเขาไม่สามารถที่จะไปไกลได้กว่านี้อีกแล้วเขารู้สึกเสียใจมากนะครับที่ไม่สามารถพาวิลสันกลับมาด้วยได้เขาก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็พูดว่าวิลสันฉันขอโทษนะแล้วเขาก็ได้นอนร้องไห้อยู่บนแพของเขานะครับ จนกระทั่งมีเรือสินค้าลำใหญ่ลำหนึ่งนะครับได้แล่นผ่านมาพอดีและเขาก็เห็นแพของโนแลนคนในเรือนั้นก็ได้มาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แล้วพอเคลลี่แฟนสาวของโนแลนนะครับเธอได้รับโทรศัพท์เนี่ยเธอก็ถึงกับเป็นลมไปเลย แล้วหนังก็ได้ตัดมาที่บนเครื่องบินนะครับเพื่อนของโนแลนเนี่ยก็บอกว่าเขาต้องทำอะไรบ้างในงานพิธีต้อนรับเขากลับมา แล้วหลังจากที่เสร็จงานแล้วก็จะพาโนแลนไปพบกับแฟนของเขานะครับแล้วก็ยังบอกอีกว่าทุกคนที่นี่เนี่ยคิดว่าโนแลนนั้นน่ะได้ตายไปแล้วแถมยังจัดงานศพให้เขาซะด้วย และหลังจากที่เสร็จงานต้อนรับเขาแล้วนะครับที่สนามบินเนี่ยโนแลนก็ได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นสามีของเคลลี่และเคลลี่เองอ่ะเธอก็ไม่สบายใจที่จะมาหาโนแลนเธอนั้นยังสับสนและก็เสียใจมากเพราะเธอคิดว่าโนแลนได้ตายไปแล้วแล้วตอนนี้เธอเองก็ได้มีสามีแล้วก็ยังมีลูกอีกคนหนึ่งด้วย และในคืนนั้นเองนะครับโนแลนก็นอนไม่หลับเพราะว่าเขาคิดถึงแต่เคลลี่นะครับเขาก็เลยเดินทางไปหาเธอในกลางดึกคืนนั้นแล้วพอไปถึงเนี่ยทั้งสองคนก็รีบเข้ามากอดกันแล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่งนะครับโนแลนเนี่ยเขาก็ได้คืนจี้นาฬิกาให้กับเคลลี่ไปเธอก็ยิ่งตกใจมากเพราะเธอไม่คิดว่ามันจะยังคงอยู่นะครับแล้วเคลลี่ก็ได้เล่าให้ฟังว่าทุกคนที่นี่เนี่ยตามหาเขาอยู่หลายเดือนแต่ว่าก็หาไม่เจอจากนั้นทั้งสองคนก็เดินมาที่โรงรถนะครับรถของโนแลนเนี่ยก็ยังจอดอยู่ที่นี่เลยโนแลนก็เลยได้ขอเอารถของเขากลับบ้านไปจากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบลากันนะครับ แล้วพอตอนโนแลนขับรถออกไปเนี่ยเคลลี่เธอก็ได้วิ่งตามออกไปด้วยนะครับและด้วยความคิดถึงตอนนั้นสายฝนก็ได้ตกลงมาแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาจูบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปโนแลนก็ได้บอกว่าเคลลี่คุณกลับบ้านได้แล้ว และนั่นมันก็แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขายังรักกันมากอยู่แต่ว่าไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตร่วมกันได้อีกแล้วก็ดูเหมือนว่าโนแลนเนี่ยเขาก็เข้าใจเรื่องนี้ดีนะครับ แล้วหนังเนี่ยก็ได้ตัดมาขณะที่โนแลนกำลังคุยกับเพื่อนของเขานะครับโนแลนก็ได้เล่าให้เพื่อนของเขาฟังว่าชีวิตที่บนเกาะเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่เขาอ่ะเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วและเจ้าเชือกที่มันอยู่กับหุ่นไม้เนี่ยนะครับ มันก็คือการทดลองฆ่าตัวตายของโนแลนนั่นเองครับเขาอ่ะได้เอาเจ้าหุ่นไม้เนี่ยไปผูกกับเชือกแล้วก็ไปแขวนไว้กับต้นไม้เพื่อจะดูว่ามันจะหักลงมาไหมถ้าเขาลองฆ่าตัวตายดูแล้วมันก็ได้หักลงมาครับและนั่นมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนอยู่ที่เกาะนั้นน่ะเขายังมีเคลลี่อยู่ด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่มีเธอแล้วก็ตาม แล้วหนังก็ได้ตัดมานะครับตอนที่โนแลนเนี่ยกำลังขับรถไปส่งพัสดุที่เขาได้เอาติดตัวมาจากเกาะนั้นด้วยกล่องที่เขายังไม่ได้แกะนะครับเขาก็ตรงไปยังที่อยู่นั้นและมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยในตอนนี้เขาก็เลยได้ทิ้งโน้ตเอาไว้พร้อมกับวางกล่องพัสดุนั้นไว้หน้าบ้าน แล้วตอนขากลับออกมาเนี่ยนะครับโนแลนเนี่ยเขาก็ได้ไปจอดรถตรงสี่แยกแล้วอยู่ๆมันก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งน่ะขับรถมาแล้วเธอก็ถามเขาว่าคุณหลงทางหรือเปล่า โนแลนก็บอกไปว่าผมเองก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเหมือนกันเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับเธอก็ได้แนะนำว่าแต่ละทางเนี่ยมันจะพาไปไหน แล้วพอคุยกันเสร็จนะครับทั้งสองคนก็ได้ล่ำลากันแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอได้ขับรถไปทางที่โนแลนน่ะเพิ่งไปส่งของมานะครับและบ้านหลังนั้นก็น่าจะเป็นบ้านของเธอหรือว่านี่อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของโนแลนก็ได้นะครับหนังได้ทิ้งปมเอาไว้ให้เราคิดกันนิดหน่อย แล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ และสำหรับหนังเรื่อง Cast Away นี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากทางเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดแปด คะแนน ดูจบแล้วก็รู้สึกสงสารโนแลนกับเคลลี่นะครับ ว่าเขาทั้งคู่นั้นไม่ได้จบกันอย่าง happy ending เลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ